สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระกริ่งสมเด็จย่า ปี 15 พระกริ่งสมเด็จย่าเป็นพระที่มีการสร้างด้วยวิธีการปั๊ม หลายคนอาจจะนึกว่าเป็นพระหล่อแต่จริงๆแล้วเป็นพระปั๊ม เราจะสังเกตได้จาก ผิว เห็นไหมครับถ้าเป็นพระหล่อโบราณเนี่ยผิวจะมีหลุมร่องกรวด มีเม็ดกรวดฝัง แต่ที่เห็นจากตัวอย่างผิวจะตึง ใช่ไหมครับผิวจะตึง ข้าง ด้านข้างปกติพระปั๊มเนี่ยก็จะมีรอย ตัวตัดนะครับตัดข้าง แต่ว่าพระกริ่งนี้เป็นของสมเด็จย่า ช่างก็เลยมีการเก็บงานด้วยตะไบเห็นไหมครับ การผลิตก็จะดีเก็บงานด้วยตะไบทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างนะ เราจะสังเกตได้จาก ในซอกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โดยรวม ของตามซอกผิวเราจะเห็นว่าตึงเห็นไหมครับต้องสังเกตมีความตึง สีในการลมผิวเนี่ยก็จะเหมือนเหรียญทั่วไปลักษณะลมน้ำตาลเห็นไหมครับลายเส้นของเม็ดพระศกเนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะเป็นเส้นคมเหมือนผมหวี นะเหมือนผมหวีเจอร่องรอยแต่งตะไบด้านข้าง ด้านหลังของ ใบหูองค์พระเห็นไหมครับ ก็จะสังเกตได้จากความตึง เห็นไหมครับ เนี่ยความตึงของผิว ด้านล่างสุดจะมีการอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งแล้วก็ตอกเลข run number องค์ ตัวอย่างเช่น 5520 คือองค์ที่ 5520 นะ แล้วก็ตอกวันที่ 21 ตุลาต่อจุดคอจุดแล้วก็พศ 15 ตอกโค้ดสังวาน เป็นพระนามาภิไธยนะครับ มีร่องรอยการอุดกิ่ง เขย่ามีเสียงดังตะไบเก็บ ในการตอกเนี่ย จุดที่เราจะสังเกตความเป็นพระแท้ ให้จับจุดดูจาก ร่องรอยของเครื่องมือจับ ที่จะตะไบเห็นไหมครับใน บล็อกหน้าบล็อกหลังเพื่อนๆต้องจำว่า ทุกองค์จะมีร่องรอยของเครื่องมือจับเช่นคีมนะฮะรอยบีบของคีมด้านหน้า เห็นไหมครับแล้วก็ด้านหลัง จะปรากฏ เห็นไหมครับเนี่ย เขาจะจับงานอย่างนี้ จับงานเพื่อที่จะ ตอกเลขนะครับตอกเลขตอกวันที่ จับไปจับพระ จับชิ้นงาน นะครับตะไบด้วยแล้วก็ตอกด้วยเพราะนั้นองค์พระในพิมพ์บล็อกหน้าแล้วก็บล็อกหลังเนี่ยจะมีร่องรอยของเครื่องมือ ร่องรอยของเครื่องมือต้องจับจุดนะครับจับจุด เราจะได้พระแท้ คมคมรอยเครื่องมือเนี่ยต้องคมคม เพราะว่าถ้าพระเก๊เขานำพระองค์จริงเนี่ยไปถอดพิมพ์ทำให้ร่องรอยของเครื่องมือจะแลดูตื้น นะครับ จะแลดูตื้นไม่คม ไม่คมเหมือนตัวจริงที่โดนเครื่องมือบีบใช่ไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พระแท้ นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยให้รู้ก่อนว่าเป็นพระปั๊มไม่ใช่พระหล่อ ถ้าเราดูชิ้นงานที่เราจะ ซื้อหาเนี่ยมันเป็นพระหล่อนี่ต้องวางหมายความว่าไม่ถูกต้อง นะครับนี่คือพระกริ่งสมเด็จย่า โอเคครับสำหรับ พระกริ่งปั๊ม โอเคครับ